คะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุเสนอตอนที่สเรื่องพระมหาโมคัลานะเทระเอตคะในทางผู้มีฤทธิ์พระมหาโมคลานะเทร,เททร,ระ,ะเ,ทรเป็นบุตรพราหมณ์นายบ้านในหมู่บ้านโกลิตคามในชื่อว่าโกลิตะตามชื่อของหมู่บ้าน มัรดาชื่อโมกคลีคนทั่วไปจึงเรียกท่านว่าโมกคลานะตามชื่อของมัรดาท่านเป็นสายที่ร่างกันมากกับอุปติสมานพเที่ยวแสวงหาความสุขความสำราญตามประษาวัยรุ่นและพ่อแม่มีฐานะร่ำรวยนอกจากนี้ยังมีอุปนิสัยใ,ใจคอเหมือนกันและยังได้ออกบวทพร้อมกันอีกด้วยพระมหาโมคคลานะเทระเมื่ออุปสมบทได้เจ็ดวัน ได้ไปทําความเพียรอยู่ที่ป่าใกล้บ้านกัลละวาลมุตตะคามแขวงมคตถูกทินมิทธะคือความง่วงเหงาเข้าครอบงําไม่สามารถจะทําความเพียรได้ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะสวนเพสกลาวันซึ่งเป็นสถานที่ให้เหยื่อจเนื้อใกล้เมืองสุงสมาาคีรีอันเป็นเมืองหลวงของแขวนพักคะทรงทราบด้วยพระยานว่า พระโมคกัลานะโง่วงอยู่จึงทรงทําปาฏิหาริย์ให้ปรากฏประหนึ่งว่าเสด็จประทับอยู่ตรงหน้าทรงแสดงอุบายสําหรับระงับความง่วงแก่เธอตามลําดับดังนี้ 1. โมคกัลานะเมื่อเธอมีสัญญาอย่างใดแล้วเกิดความง่วงขึ้นเธอจงทําไว้ในใจซึ่งสัญญาอย่างนั้นให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 2. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรตรึกตรองถึงธรรมที่ได้เรียนมาแล้วได้ฟังมาแล้วให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 3. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรสาธยายธรรมที่ได้เรียนได้ฟังมาแล้วให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 4. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรย้อนช่องหูทั้งสองข้างและรูปตัวด้วยฝ่ามือจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ห้าถ้ายัางละไม่ได้เธอจงลุกขึ้นแล้วลูบในตาลูบหน้าด้วยน้ำเหลียวดูทิศทั้งหลายแงนดูดวงดาวจะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงได้หกถ้าเธอ,อยังละไม่ได้เธอควรทำไว้ในใจถึงอาโลกะสัญญาคือกำหนดความสว่างไว้ในใจเหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืนทำใจให้เปิดให้สว่างจะเป็นเหตุ ให้เธอละความง่วงได้ 7. ถ้าเธอยังละไม่ได้เธอควรเดินจงกรมสำรวมอินทรีย์มีจิตไม่คิดไปภายนอกจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 8. ถ้าเธอยังละไม่ได้เธอควรสำเร็จสีหาสายญาตนอนตะแคงข้างขวาซ้อนเท้าให้เหลื่อมกันมีสติสัมปชัญญะหมายใจว่าจะลุกขึ้นเป็นนิดเมื่อตื่นแล้วควรรีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่า เราจะไม่ประกอบความสุขในการนอนและการเคลื่อหลับอีกจะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงได้เมื่อพระพุทธองค์ตร um ัสสอนอุบายเพื่อบรรเทาความง่วงง่วงโดยลำดับจนที่สุดถ้ายังไม่หายง่วงก็ให้นอนแต่ให้นอนอย่างมีสติเมื่อประทานอุบายแจ้งง่วงดังนี้แล้วจึงประทานพระโอวาทอีกสมข้อคือ 1. ดูก่อนโมกขลานะ เธอจงทำไว้ในใจว่าเราจะไม่ชูวงวงคือความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่เข้าไปสู่สกุลเพราะถ้าภิกษุถือตัวเข้าไปสู่สกุลด้วยคิดว่าเขาจะต้อนรับเราอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคนในสกุลเขามีการงานมากก็จะเกิดอิจนาระอาใจถ้าเขาไม่ใส่ใจต้อนรับเธอก็จะเก้อเขินคิดไปในทางต่างๆเกิดความฟุ้งซ่านไม่สำรวม จิตก็จะห่างจากสมาธิ 2. ดูก่อนโมคฆนลานะเธอจงทำไว้ในใจว่าเราจะไม่พูดคำอันเป็นเหตุเถียงกันเพราะถ้าเถียงกันก็จะต้องพูดมากและผิดใจกันเป็นเหตุให้ฟุ้งซ่านไม่สำรวมและจิตก็ห่างจากสมาธิ 3. ดูก่อนโมคฆะลานะจะถาคตไม่สนเสริญการคุกครีด้วยประการทั้งปวงแต่พระพุทธองค์ ก็ไม่สรงตำหนิการคุกคีไปทุกอย่างคือเราไม่สันเสริญการคุกคีกับมูชนทั้งฤรธหัสและบรรพชิตแต่เราสันเสริญการคุกคีด้วยเสยนาสนะอันสงบสงัดปราศจากเสียงอื้ออึงควรจะการหลีกเร้นอยู่ตามสมณะวิสัยลำดับนั้นพระมหาโมคันลานะได้กราบทูลถามถึงข้อปฏิบัติอันเป็นธรรมชักนำไปสู่การสิ้นตัญหากเกษมจากโยค้ คือกิเลสเครื่องประกอบให้จิตติดอยู่พระพุทธองค์ตรัสสอนในเรื่องาธาตุกรรมฐานโดยใจความว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อได้สดับว่าทำทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นก็ควรกำหนดทมเหล่านั้นในยามเมื่อสวยเวทนาอันเป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งและให้พิจารณาด้วยปัญญาอันประกอบด้วยความนายความดับ และความม่ยึดมั่นถือมั่นจิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นผู้รู้ว่าชาตินี้สิ้นแล้วพรหมรรย์อยู่จบแล้วพระมหาโมคคลานะได้สดับพระบรมพุทธโวาทนี้แล้วปฏิบัติตามและก็ได้สําเร็จเป็นพระอรหันในวันนั้นอันเป็นวันที่7หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทเมื่อพระมหาโมคคลานะได้สําเร็จเป็นพระอรหันแล้วท่านเป็นกําลังสําคัญของพระาศาสนา ช่วยแบ่งเบาภารกิจและยังพุทธธรรมตต่างๆให้สำเร็จด้วยดีเพราะท่านมีฤทธิ์มีอนุภาพยิ่งกว่าพระสาวกรูปอื่นๆจนได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตตะคะเป็นผู้เลิศกว่าพิกษุทั้งหลายในทางผู้มีฤทธิ์และทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอครสาวกเบื้องซ้ายโดยทรงยกย่อง ให้เป็นอรครสาวกผู้กับพระสารีบุตรว่าพระสารีบุตรเป็นพระอรครสาวกเบื้องขวาเปรียบเสมือนมารดาผู้ให้กำเนิดบุตรพระโมคคัลลานะเป็นพระอรครสาวกเบื้องซ้ายเปรียบเสมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกที่เกิดมาแล้วพระสารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปฏิพลพระโมคคัลลานะย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณธรรมเบื้องสูงขึ้นไป นอกจากนี้พระโมคคานะยังเป็นผู้มีความสามารถในการนาวกรรมคืองานก่อสร้างพระบรมศาสดาเคยทรงมอบหมายให้ท่านรับหน้าที่นวกรรมมาทิฐายีคือผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างวิหารบุพพารามที่เมืองสาวัตถีซึ่งนางวิสาขาบริจาคทรัพย์สร้างถวายอีกด้วยพระมหาโมคคานธีระเมื่อบวชและสำเร็จเป็นพระอาหารหันต์แล้ว ปรากฏว่าท่านมีความสามารถโดดเด่นในทางอิทธิฤทธิปาฏิหารเป็นเลิศกว่าพิสุท์ทั้งหลายท่านสามารถแสดงฤทธิ์ไปยังภูมิของสัตว์นรกและไปยังโลกสวรรค์ชั้นต่างๆท่านได้พบเห็นสัตว์นรกในขุมต่างๆที่รับความทุกข์ทรมานด้วยผลบาปกรรมที่ทำไว้ในเมืองมนุษย์ได้พบเห็นเทพบุทเทพธิดาที่ได้เสวยความสุขจากการทำบุญไว้ในเมืองมนุษย์เช่นกัน ท่านได้นำข่าวสารของสัตว์นรกและของเทพบุตรเทพพัิดาเหล่านั้นมาแจ้งจ้ญาติและชนทั้งหลายให้ทราบทำให้บรรดาญาติและชนเหล่านั้นพากันละเว้นกรรมชั่วหลามกอันจะพาตนไปเสวยกรรมในรกพากันสร้างบุญกุศลอันจะนำตนไปสู่สุคติโลกสวรรค์และพร้อมกันนั้นก็พากันทำบุญอุทิศไปให้จ้ญาติของตนเหล่าชนบางพวก ที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็พากันละทิ้งลทัทธิศาสนาเดิมมาศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นทําให้พวกเดรธีทั้งหลายต้องเสื่อมจากลาบสการะเป็นอยู่ลําบากอดอยากขึ้นเรื่อยๆรืเรื่องที่พระมหาโมคลนานเีระไปเยี่ยมชมโลกสวรรค์ชั้นต่างๆมีเรื่องกล่าวไว้ในคัมภีร์ธรรมบทหมวดปิยวัคและโกทวักว่าวันหนึ่ง พระมหาโมคลานาถีระได้ขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงด้วยอริยริ์ได้เห็นปราสาทหลังหนึ่งมีแสงแวววาวด้วยแจ้วนานา,นาประการมีขนาดใหญ่ทั้งกว้างทั้งสูงมีนางเทพพัิดาอยู่ในปราสาทนั้นจนหนึ่งแน่นพระเถระจึงถามว่าแม่เทพพัิดาวิมานนี้เป็นของใครเกิดขึ้นเพื่อใครข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญวิมานนี้เกิดขึ้นเพื่อน,อนันทิยะ ผู้สร้างศาลาสีมุกสีห้องถวายพระบรมศาสดาพวกดิฉันมาเกิดในที่นี้ก็ได้หวังว่าจะได้เป็นบาทจาริกาของนันทิยะนั้นแต่จนบัดนี้ก็ยังไม่พบนันทิยะเพราะท่านยังไม่ละอัตภาพจากโลกมนุษย์เลยขอพระคุณเจ้าได้โปรโดนำข่าวสารไปบอกแกนันทิยะให้ละอัตภาพมนุษย์อันเปรียบประดุจฐาดดินมาถือเอาอัตภาพอันเป็นทิพย์ ซึ่งเปรียบประดุษฐานท,ทองคำล้ำค่าในโลกสวรรค์นี้ด้วยเถิดเจ้าข้าอันที่จริงวิมานนั้นได้เกิดขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงพร้อมกับขณะที่นันทิยามานพได้สร้างศาลาจดตุรมุกมีสีห้องถวายแด่พระบรมศาสดาแล้วหลังน้ำทักกิโนโทกลงบนฝ่าพระหัตของพระบรมศาสดาพระเทระได้จาริกท่องเที่ยวไปยังสวรรค์ชั้นอื่นๆได้พบเห็นวิมานทอง ของเหล่าเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายแล้วได้ไต่ถามเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นว่าท่านทำบุญอะไรทําทานด้วยสิ่งใดจึงได้สเสวยบุญได้รับที่พระสมบัติวิมานแก้ววิมานทองอันง,งดงามยิ่งนักเช่นนี้เทพบุตรและเทพธิดาเหล่านั้นต่างก็รู้สึกละอายที่จะบอกแก่พระเถระเพราะบุญทานที่ตนกระทํานั้นมีประมาณเพียงเล็กน้อยคือบางองค์บอกว่า เพียงรักษาคำสัตย์จึงได้สมบัติคือวิมานนี้บางองค์บอกว่าเพียงห้ามความโกรธจึงได้วิมานนี้บางองค์บอกว่าเพียงถวายอ้อยลำเดียวจึงได้วิมานนี้บางองค์บอกว่าเพียงถวายมะพร้าวลิ้นจี่ผลเดียวจึงได้วิมานนี้พระเถระาจาริกไปยังสวรรค์ชั้นต่างๆพอสมควรจะทยาใยแล้วก็กลับมายัางสู่โลกมนุษย์นำข่าวสาร ที่ได้พบเห็นมาแจ้งแจ่มหมู่ชนทั้งหลายซึ่งต่างก็พากันศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทำบุญสร้างกุศลเพื่อหวังผลอันเป็นสุขสมบัติในประโลคสมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันตของนักบวชนอกพระพุทธศาสนานามวา่อาอคิทัตจึงรับสั่งให้พระมหาโมครายนะเทระไปอบรมสั่งสอนให้เขาลดทิฏิมานะ ละการถือลัทินั้นเสียพระโมคคัลลานะเถระรบพ,ระพุทธบัญชาแล้วไปยังสำนักของอคิทตะนั้นกล่าวขอที่พักอาศัยสการตรีหนึ่งแต่อคิทตะปฏิเสธว่าไม่มีสถานที่ให้พักพระเถระจึงกล่าวต่อไปว่าอะคิทตะถ้าอย่างนั้นเราขอพักที่กองสายนั้นก็แล้วกันที่กองสายนั้นมีพญานาคตัวใหญ่มีพิษร้ายแรงอาศัยอยู่อคิทตะเกรงว่า พระเทระจะได้รับอันตรายจึงไม่อนุญาตแต่เมื่อพระเทรรรบเร้าหนักขึ้นจนต้องยอมอนุญาตพระเทระจึงเดินไปที่กองสายนั้นพญานาคเห็นพระเทระเดินมารู้ว่าไม่ใช่พวกของตนจึงพ่นพิษเข้าใส่พระเะฝ่ายพระเถระก็เข้าเตโชกสิง์บังหวนควันไฟให้กลับไปทําอันตรายแก่พญานาคทั้งพระเทระและพระนาคต่างก็พ่นควันไฟ เข้าใส่กันและกันจนเกิดแสงรุ่งโรจน์โชตนาการพิษควันไฟไม่สามารถทำอันตรายพระเถระได้แต่สามารถทำอันตรายแจพญานาคได้ฝ่ายเดียวอาคิทัตตะกับบริวารมองดูแล้วคิดตรงกันว่าพระเถระคงจะมอดไหมในกองเพลิงเสียแล้วพร้อมทั้งคิดว่าสาสมแล้วเพราะเราห้ามแล้วก็ไม่ยอมเชื่อฟังรุ่งเช้า อคิทตะพร้อมกับบริวารเดินมาดูปรากฏว่าพระเถระนั่งอยู่บนกองทรายโดยมีพญานาคขดรอบกองทรายแล้วแผ่พังพานอยู่เหนือศีรษะพระเถระจึงพากันคิดว่าน่าอาัศจรรย์สมณะองค์นี้มีอนุภาพยิ่งนักขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงพระมหาโมคคัลานาเถระจึงลงจากกองทรายแล้วเข้าไปกราบบังคมทูลอรัธนาให้เสด็จประทับนั่ง บนกองทรายแล้วกล่าวกับอคิตทตะว่าพระพุทธองค์เป็นศาสดาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระพุทธองค์ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้อคิตทตะพร้อมทั้งบริวารเลิกละการเคารพบ,บูชาภูเขาป่าต้นไม้และจอมปลวกเป็นต้นที่พวกตนพากันบูชาเคารพว่าเป็นที่พึ่งอันกเกษมสูงสุด ให้หันมารึกถึงพระธนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อันเป็นสิ่งประเสริฐสุดนำไปสู่การพ้นทุกข์ทั้งปวงเมื่อจบพระธรรมเทศนาอาคิตทัตตะและบริวารได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมดแล้วกราบทูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาได้ประทานให้ด้วยวิธีเอหิพิขุอุปสัมปทา เรื่องอิทธิฤทธิปาติหารของพระมหาโมคคลานาเทระนั้นมีมากแต่นำมากล่าวไว้ในที่นี้พอเป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้พระมหาโมคคลานาเทระผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมและความสามารถในที่ปาติหารเหนือกว่าพุทธสาวกโูปอื่นๆแต่ท่านก็เป็นผู้มีอัธยาศัยใจกว้างไม่กีดกันไม่เบียดบังความดีความสามารถของคนอื่นไม่เฉลยอากาศชิงความดีความชอบจากผู้อื่นดังจะเห็นได้จากเรื่องต่อไปนี้ สมัยหนึ่งเศรษฐีชาวเมืองราชครือยากจะเห็นพระอาหารหันต์ที่แท้จริงเพราะในเมืองราชครืนั้นมีเจ้าลัทธิหลายสำนักซึ่งต่างก็โอ้วอวดว่าตนเป็นพระอาหารหันต์ทั้งทัที่การปฏิบัติและหลักคำสอนก็แตกต่างกันเป็นอย่างมากและหาจันทรสารไม่ได้จึงให้บริวารกลึงไม้จันแดงทำเป็นบาดแล้วผูกติดปลายไม้ไผ่ต่อกันหลายๆล,ลำตั้งไว้แล้วประกาศว่า ผู้ใดเป็นพระอรหันต์ก็ขอจงเหาะมาเอาบาทนี้ไปเถิดเจ้าเรที่ทั้งหลายปรารถนาจะได้บาทแต่ไม่สามารถเหาะมาเอาไปได้จึงมาเกลี้ยกล่อมเศรษฐีให้ยกบาทให้ตนโดยไม่ต้องเหาะขึ้นไปแต่เศรษฐีก็ยังคงยืนยันว่าต้องเหาะขึ้นไปเอาเองเท่านั้นจึงจะได้ขณะนั้นพระมหาโมคารานเถระกับพระปินโทละภารัทวาชาเถระกำลังยืนหงมจีวออยู่บนก้อนหินใหญ่ เพื่อเข้าไปบิณฑบาตในเมืองได้ยินพวกชาวบ้านพูดกันว่าในโลกนี้คงจะไม่มีพระอรหันต์เพราะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วที่ท่านเศรษฐีประกาศให้พระอรหันต์เหาะมาเอาบาตรแม้แต่ครูทั้งหกที่โอ,อวดกันนักกันหนาว่าเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่สามารถเหาะขึ้นไปเอาบาตรมาได้เลยเราเพิ่งรู้วันนี้เองว่าพระอรหันต์ไม่มีในโลกพระเถระทั้งสองต้องประกาศให้ประชาชนทั้งหลายรู้ว่า ในพระพุทธศาสนามีพระอาหารหันต์อยู่จริงดังน,นั้นพระมหาโมคคลานาเทระแม้จะมีฤทธิ์มีอนุภาพมากกว่ามีอายุพรรษามากกว่าแต่อาศัยความที่ท่านเป็นผู้มีใจกว้างมีความเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นต้องการให้คุณของพระเทระรูปอื่นปรากฏบ้างจึงบอกให้พระปินโทระพารัตวานชาเทระเหาะขึ้นไปเอาบาตนั้นลงมาจนเศรษฐีและชาวเมืองพากันแตกตื่นมาดูอย่างโกลาหล อีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อพระบรมศาสดาทรงแสดงยมกป,ปาติหารแล้วเสด็จขึ้นไปจำพรรษาณนะดาวดึงเทวโลกมหาชนที่ประชุมกันอยู่ที่นั้นไม่ทราบว่าพระพุทธองค์หายไปไหนจึงพากันเข้าไปถามพระมหาโมคคลานาเทระแม้พระเทระจะทราบเป็นอย่างดีแต่ท่านก็ไม่ตอบโดยตรงกลับบอกให้ไปถามพระอนุรธเทระทั้งนี้ก็เพื่อยกย่องคุณความรู้ความสามารถ ของพระพุทธสาบกรูป,ปอื่นๆให้ปรากฏบ้างนั่นเองวันเวลาผ่านไปตามลำดับเข้าสู่ปัจฉชิมโพธิการขณะที่พระมหาโมคคลานาเทระพักอยู่ที่กาลาสิลาในมคตชนบทนั้นพวกเดาถีทั้งหลายมีความโกรธแค้นพระมหาโมคคลานาเทระเป็นอย่างมากเพราะความที่ท่านมีฤทธานุภาพมากสามารถกระทําอิทริิ์ไปเยี่ยมชมสวรรค์นรกได้ แล้วนำข่าวสารมาบอกเย,ยาติมิตรของผู้ไปเกิดในสวรรค์และนรกให้ได้ทราบประชาชนทั้งหลายจึงพากันเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทำให้พวกเดรธีต้องเสื่อมคลายความเคารพนับถือจากประชาชนลาบสก,การะก็เสื่อมลงความเป็นอยู่ก็ลำบากฝืดเคืองจึงปรึกษากันแล้วมีความเห็นเป็นอันเดียวกันว่าต้องกำจัดพระมหาโมคคลานเทระเพื่อตัดปัญหาตกลงกันแล้ว ก็เรียรายเงินทุนจากบรรดาศิษย์และอุปถักของตนเมื่อได้เงินมาพอแจความต้องการแล้วได้ติดต่อจ้างโจรให้ฆ่าพระเทระพวกโจรใจบาปในรับเงินสินบนแล้วพากันไปล้อมจับพระเทระถึงที่พักแต่พระเทระรู้ตัวและหลบหนีไปได้ถึงสองครั้งในครั้งที่สพระเทระได้พิจารณาเห็นกรรมเก่าที่ตนเคยทําไว้ในอดีตชาติติดตามมาและเห็นว่า กรรมเก่านั้นทําอย่างไรก็หนีไม่พ้นจึงยอมให้พวกโจรจับอย่างง่ายดายและถูกพวกโจรทุบตีจนกระดูกแตกแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีพวกโจรแน่ใจว่าท่านตายแล้วจึงนําร่างของท่านไปทิ้งในป่าแห่งหนึ่งแล้วพากันหลบหนีไปในอดีตชาติพระมหาโมคลานเีระเกิดเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ต่อมาเมื่อจเจริญเติบโตขึ้นพ่อแม่ทั้งสอง ประสบครอกรรมตาบอดด้วยกันทั้งสองคนเป็นภาระที่ลูกชายคนเดียวต้องปรนิบัติเลี้ยงดูการงานทุกอย่างทั้งนอกบ้านในบ้านลูกชายจัดการเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่ทั้งสองไม่ต้องกังวลต่อมาเมื่อพ่อแม่เห็นว่าลูกชายอยู่ในวัยที่สมควรจะมีครอบครัวได้แล้วจึงจัดการสู่ขอหญิงสาวที่มีชาติตระกูลใกล้เคียงกันให้มาแต่งงานเป็นคู่ของลูกชายทั้งทั้งที่ลูกชายไม่ได้เต็มใจ เพราะตนเองผู้เดียวก็สามารถปฏิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาได้เป็นอย่างดีเมื่อบิดามารดาเป็นภาราจัดการให้แล้วก็ไม่ขัดความประสงค์ของท่านเมื่อแต่งงานแล้วชีวิตครอบครัวที่มีลูกสะพ้ยพ่อผัวแม่ผัวอยู่ร่วมกันมาในระยะแรกแๆกแก,ก็ราบรื่นสงบสุขเป็นอย่างดีเมื่อการเวลาผ่านงานไปนานไปลูกสะพ้ยก็เริ่มรังเกียจพ่อผัวแม่ผัวที่ตาบอดด้วยกันทั้งสองคน จึงหาวิธีกำจัดท่านทั้งสองด้วยการยุแย่สามีให้เกลียดชังพ่อแม่คือเมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้านก็แกล้งทำบ้านเรือนให้สกรปรกรุงรังเมื่อสามีกลับมาก็ฟ้องว่าพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้กระทำตนเองไม่สามารถที่จะทนเห็นทนอยู่กับผู้เท่าตาบอดทั้งสองคนนี้ได้อีกต่อไปแล้วระยะแรกแรกสามีก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักแต่รับฟังแล้วก็นิ่งเฉย แต่เมื่อภรยาพูดบ่อยๆและเห็นบ้านเรือนสกปรกมากจิ่งขึ้นจึงเชื่อคำของภรยาและได้ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับคนแก่ตาบอดทั้งสองคนนี้ดีเอาท่านใส่เกวียนไปฆ่าทิ้งในป่าภรยาเสนอความคิดเห็นสามีแม้จะไม่เห็นด้วยกับความคิดเช่นนี้เพราะตนเป็นคนรักและกระตันอยู่ต่อพ่อแม่มาตลอดแต่เมื่อภรยารบเร้าไม่รู้จบสิ้นจึงใจอ่อนยอมทำตามที่ภรยาแนะนำ รุ่งเช้าได้จัดอาหารเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีแล้วกล่าวว่าข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ญาติที่อยู่หมู่บ้านโน้นต้องการให้ท่านคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมพวกเราไปกันวันนี้เถิดลูกชายให้พ่อแม่นั่งบนเกวียนแล้วออกเดินทางพอถึงกลางป่าทรงเชือกบังคับโคให้พ่อถือไว้แล้วพูดหลอกว่าคุณพ่อจับปลายเชือกนี้ไว้โคจะลากเกวียนไปตามทางนี้ ทราบว่าในป่านี้มีพวกโจรซุ่มอยู่ลูกจะลงเดินตรวจดูโดยรอบเมื่อลงเดินไปได้สักครู่หนึ่งก็เปลี่ยนเสียงร้องตะโกนประหนึ่งว่าเสียงโจรดักซุ่มอยู่แล้วก็เข้ามาทุบตีทำร้ายบิดามารดาฝ่ายบิดามารดาเชื่อว่าเป็นโจรจริงๆแม้จะถูกทุบตีอยู่ก็ร้องร้องบอกให้ลูกรีบหนีไปพอแม่แจแล้วไม่ต้องเป็นห่วงลูกจงรักษาชีวิตไว้เถิดลูกชายทั้งทั้งที่พ่อแม่ร้องบอกอยู่อย่างนั้น ก็ยังทุบตีจนตายด้วยมือของตนทิ้งศพไว้ในป่านั้นแล้วตนเองก็เดินทางกลับบ้านอันหนึ่งในอัธกถาสรพังคชาดกคำพีคขุตกนิกายกล่าวเนื้อความในตอนนี้ว่าลูกชายพอได้ยินเสียงบิดามารดาร้องบอกให้รีบหนีไปไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ก็กลับชิดได้ว่าตนทำกําหนักพ่อแม่แม้จะถูกเราทุบตีอยู่นี้ก็ยังร้องคร่ำครวญด้วยความรักและห่วงใย ให้เรารีบหนีไปโดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของตนเองดังนี้แล้วจึงเข้ามาบีบนวดให้แล้วบอกกับพ่อแม่ว่าบัดนี้พวกโจรหนีไปหมดแล้วจากนั้นก็นำท่านกลับมาปฏิบัติดูแลที่บ้านเป็นอย่างดีลูกชายเมื่อตายแล้วต้องชดใช้กรรมในรกเป็นเวลานานเมื่อพ้นจากนรกแล้วมาเกิดใหม่ต้องถูกทุบตีจนแหลกละเอียดอีกหลายร้อยชาติในชาติสุดท้ายนี้แม้จะได้สำเร็จเป็นพระอรหรันต มีฤิ์สามารถจะดำดินล่องหนจนหายตัวได้ห่อเหินเดินฟ้าอากาศก็ได้แต่ก็ไม่สามารถจะหนีผลกรรมได้ท่านจึงยอมให้พวกโจรจับทุบจนร่างแหลกเหลวดังกล่าวมานั่นเองพระมหาโมคลานเถระคิดว่าเราควรจะไปกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนจึงจะปรินิพานดังนี้แล้วก็เรียบเรียงสรีระกายประสายกระดูกผูกให้มั่น ด้วยกำลังชาญเหาะมาเฝ้าพระบรมศาสดาถวายบังคมแล้วกราบทูลลาพระนิพพานพระพุทธองค์ตรัสถามว่าโมคคลานะเธอจะปรินิพพานที่ไหนเมื่อไรข้าพระองค์จะนิพพานที่กาลาสศิลาในวันนี้พระเจ้าค่าโมคคลานะถ้าอย่างนั้นเธอจงแสดงธรรมแจตถาคตก่อนด้วยว่าการได้เห็นพระเถระเช่นเธอนี้จะไม่มีอีกแล้ว พระโมคคัลลานเถระได้รับพร,ระพุทธบัญชาแล้วจึงทําปฏิหารเหาะขึ้นบนอากาศสแสดงพระธรรมเทศนาแล้วลงมาถวายอภิวาทกราบทนลาไปยังกาลสิลาและพระนิพานณที่นั้นตรงกับบันแรม15ค่ําเดือน12หลังจากพระสารีบุตรนิพพานได้15วันพระผู้มีพระภาคเสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุส,สงฆ์ทั้งหลายทรงเป็นองค์ประธานจุดเพลิงชาปนกิจศพให้ท่าน ขณะนั้นผลดอกไม้ทิพต์ตกลงมาโดยรอบบริเวณมหาชนพากันประชุมทําสการะอธิธาตลอดเจ็ดวันพระพุทธองค์โปรดให้สร้างเจดีบรรจุอธิไว้ณที่ใกล้ซุ้มประตูแห่งพระเชตวันมหาวิหารนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพระอัครสาวกทั้งขวาและซ้ายนิพพานหมดแล้วก็เ,เปรียบประหนึ่งต้นว่าแจที่จริงใหญ่ทั้งสองหักลงแล้ว คงเหลือแต่พระอาณนต์ผู้เป็นพุทธอุปถาคเพียงองค์เดียวเที่ยวติดตามประหนึ่งว่าเงาตามพระองค์ฉะนั้น